รู้ไว้ไม่โง่กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอก อี พี ห้าหก นะครับ รถเกียร์สิบหกคืออะไรนะครับ เกียร์สิบหกเกียร์ไฟฟ้าคืออะไรนะครับ ก็คือ ลองดูนะครับ อันนี้คือเกียร์สิบหกคูณสิบหกนะครับ อ่ามีมีแปดเกียร์นะครับ แล้วก็มีเต่ากระต่ายก็รวมเป็นสิบหกนะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับ เราเข้าเกียร์อย่างตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็น ที เอส นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ เข้าเกียร์เป็น shuttle ที่คอนะครับ เวลาเราจะเพิ่มเกียร์นะครับ หก เจ็ด เพิ่มได้เลยนะครับ นะครับ นะครับ เวลาเราทำงานนะครับ ตรงไหนมันดินหลวม เราก็เพิ่มเกียร์ได้เลยนะครับ ยิงได้เลย ตรงไหนมันหนืดแล้วก็ทดเกียร์ได้เลยนะครับ เป็น power shift นะครับ นะครับ เป็น power shift นะครับ เดินหน้าถอยหลังก็เดินหน้าจริงๆไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับ ดึงได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็คล่องตัวนะครับ ก็คือมันจะมีกล่อง อี ซี ยู ควบคุมอยู่ในนี้นะครับ ควบคุม solenoid นะครับ คล้ายๆกับรถแมคโครนะครับ มีปั๊มขาวมี solenoid คุมนะครับ คุม solenoid ให้จ่ายแรงดันน้ำมันนะครับ ใช้ง่ายขับง่ายนะครับ แต่ข้อข้อเสียคือมันหาคนทำเก่งๆได้ยากหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ช่างก็หาได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อก่อนหาคนทำยากนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์สิบหกนะครับ แล้วนี่รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ที เอส ร้อย แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่า ธรรมดาก็จะเป็นเกียร์หลักแบบนี้นะครับ อ่า โยกหน้าโยกหลังคือตัวนี้เลยนะครับ ก็ราคาก็ต่างกันหลายแสนนะครับ เกียร์ไฟฟ้าก็ราคาถูกกว่านะครับ ราคาถูกกว่าแต่รถสวยกว่านะครับ รถสวยกว่า เดี๋ยวนี้เกียร์ไฟฟ้าก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่ถูกกว่ารถหาได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ช่างที่ซ่อมเป็นเดี๋ยวนี้ก็หาได้มากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่ไม่นิยมเลยเพราะหาช่างซ่อมยากเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อะไหล่เกียร์อะไรพวกนี้ครับ ของถอดเยอะมากครับตอนนี้ ของรื้อของถอดเยอะไม่ต้องเบิกใหม่นะครับ เกียร์เสียกล่องเสียอะไหล่มีนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ รถเกียร์สิบหก ใครชอบลองมาดูได้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายในราคาที่ไม่แพงนะครับ นี่ครับ มีทั้งเกียร์สิบสอง เกียร์สิบหก มีเยอะนะครับ เกียร์สิบหกก็ราคาถูกๆเลยนะครับ นี่นำเข้ามาเองเลยนะครับ ราคาก็ถูกหน่อยครับ